สวัสดีครับทุกคน กับวิธีโป๊ะเตา เอาขี้ดินมาผสมน้ำ เราก็ได้เอาไม้เข้าไปในเตาแล้วนะครับ ตอนนี้จะโป๊ะปากเตาครับ เนี่ยโป๊ะปากเตา ครับ วิธีเฮ็ด นะครับ ยัดเฟียงไปก่อน โป๊ะนะครับ โป๊ะรอบปิดปากเตาครับ นี่ ถ้าเสร็จก็ประมาณ 10 กว่ากระสอบครับ